เจริญสุข ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ใกล้ที่จะออกพรรษา ก็คงเหลืออีกไม่กี่วัน ดังนั้นในการออกพรรษานี้ พระสงฆ์ทั้งนั้น ก็จะทำปวารณาซึ่งกันและกัน คือทุกคนนั้นไปประชุมพร้อมกัน สมัครสมานสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และยังกันและกัน ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันและกันได้ นี่เรียกว่าเป็นสามัคคีธรรมอันหนึ่ง ของคณะสงฆ์ ที่ว่าเมื่อออกพรรษาแล้ว ต่างก็จะแยกย้ายกันไปในที่ต่างๆ ถ้าเป็นในครั้งพุทธกาลหรือครั้ง ที่หลวงปู่มั่นยังดำรงชีพอยู่ เมื่อออกพรรษาแล้วปวารณาออกพรรษากันเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่มั่น ก็จะให้ศิษยานุศิษย์ออกไปฝึกปฏิบัติธรรม เรียกว่าออกไปวิเวก หาข้อมูลหรือหาประสบการณ์ของตนและตน เพื่อให้เกิดธรรมะอันลึกซึ้งด้วยตัวของตัวเอง หลังจากที่อยู่จำพรรษากับครูบาอาจารย์มาตลอดสามเดือน นี่ก็เป็นข้อหนึ่ง ทีนี้ ในประชาชนของเรา ในทุกวันนี้โลกมันแคบลง ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆจะรู้กันหมด จากซีกตะวันตกมาสู่ซีกตะวันออก จะรู้กันได้ฉับพลันทันใจ ดังนั้น ข้อความต่างๆหรือข่าวสารต่างๆเราจะต้องตรวจสอบ จะต้องให้หูหนักไว้ ให้หูหนักๆไว้เรียกว่าไม่หูเบา พินิจพิจารณาเสียก่อน แล้วมันก็จะเกิดผล หรือจะทำให้เรา มีวิจารณญาณเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ว่าอันใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้ว่า ความสามัคคีเนี่ยจะนำมาซึ่งความสุข สามัคคีสมัคคานังตโปสุโข ความสามัคคี ของชุมชนนำมาซึ่งความสุขดังนี้ ดังนั้น ประเทศชาติบ้านเมืองของเราถ้ามีความสมัครสมานสามัคคีเข้าใจกัน ก็จะทำให้อยู่สบายไม่เดือดร้อน ทีนี้ก่อนที่จะเข้าถึงความสามัคคี เราก็จะต้องรู้จักหน้าที่ หน้าที่ของเด็ก หน้าที่ของวัยรุ่น หน้าที่ของคนทำมาหากินหรือวัยกลางคน หน้าที่ของ ผู้สูงวัยคือคนชราหรือคนแก่ มันก็มีหน้าที่กันแต่ละคนละคน ดังนั้นในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัส ถึง คุณ หนึ่ง ผู้มีคุณธรรม คือผู้ที่บรรลุคุณธรรมก่อนใครหมด แม้แต่สามเณรอายุเจ็ดขวบ แต่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ได้ชื่อว่า บุคคลผู้มีคุณธรรม หรือว่าเรียกว่าคุณวุฒิ มีคุณวุฒิ วัยวุฒิ ชาติวุฒิ คุณวุฒิก็คือมีคุณธรรม ผู้ที่เข้ามาถึงธรรมวินัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ ได้คุณธรรมก่อนใครหมด ถือคุณธรรมนี้เป็นอันดับแรก อันที่สอง เรียกว่าวัยวุฒิ คนที่เกิดก่อน เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย หรือบุคคลที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ว่าก็มีรุ่นคราวพี่ คราวพ่อคราวแม่ คราวปู่ย่าตายายของเรา ก็เคารพเหมือนเราเคารพ พี่เคารพบิดามารดา เคารพปู่ย่าตายายนั่นเอง เนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ที่จะให้เราเคารพซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ดังนั้นเราเห็นคนที่มีวัยวุฒิสูงกว่า เราจะเรียกลุง เราจะเรียก ปู่เรียกย่า หรือเรียกอะไรก็แล้วแต่ นี่คือเมื่อเรามามีความรบซึ่งกันและกันอย่างนี้ ก็ทำให้คนเรานั้น ไม่ลับไม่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  ไม่คือว่าไม่ล่วงเกินซึ่งกันและกัน ทีนี้ชาติวุฒิ ชาติวุฒินะคนเกิดในศักดิ์สกุลสูง เศรษฐี แล้วหรือผู้มีทรัพย์มาก หรือในตระกูล ของกษัตริย์ นี่คือเรียกว่าชาติวุฒิแล้ว ในประเทศของเราก็มีพระบรมวงศานุวงศ์ที่เกิดมา ก็เกิดมา ในตระกูลที่สูง ที่คนจะเกิดมาในตระกูลสูง ก็ต้องเป็นบุคคลที่ได้สั่งสมบุญบารมีมาก่อน จึงเกิดมาในตระกูลที่สูงอย่างนี้ เพราะบุญบารมีที่สั่งสมไว้ก็ทำให้ได้มาเกิดในตระกูลสูงอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ล่วงเกินซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกัน เมื่อมีความเคารพ ก็หันมาถึงสามัคคีธรรม เมื่อมีความพร้อมเพรียงกันแล้ว ก็จะทำให้เกิดความสุขขึ้นในโลกนี้ เพราะฉะนั้น จึงใคร่ที่จะ ให้ธรรมะ ในข้อสามัคคีธรรมนี้ให้เกิดขึ้นในหมู่สาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น เมื่อจะเป็นไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน หรือตลอดวัยที่พักผ่อนคือวัยชรา เป็นหลัก ให้แก่ครอบครัว เพราะคนชราหรือว่าปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านอยู่เมือง ก็เป็นหลักของครอบครัว เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้เกิดความสันติสุขขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงคำนึงถึงคุณธรรม มีความสำนึก ว่าเราอยู่ในวัยใด เราจะทำอย่างไร ก็ ในประเทศชาติก็ดี ก็ในโลกสันนิวาสนี้ก็ดี พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างชัดเจน ถึงเรื่องคุณธรรม ให้รู้อยู่ในกรอบ อยู่ในวัยของวัยเด็กวัยรุ่น แล้วก็ให้ศึกษาเล่าเรียน เหมือนวัย วัยของเราเป็นวัยที่ศึกษาหาวิชาความรู้ เมื่อพ้นจาก ยี่สิบห้า ปีไป ก็เป็นวัยที่จะสร้างสรรค์วัยที่จะพัฒนาตัวเอง ตั้งหลักปักฐาน ให้มีฐานะอันมั่นคง ต่อแต่นั้นก็ดำรงตน สร้างหลักปักฐาน ให้ หน้าที่การงานของตนเป็นปึกเป็นแผ่น จนกระทั่งถึงวัยชรา อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็เป็นวัยพักผ่อน ก็เป็นเสาหลัก ให้แก่ครอบครัว เป็นเสาหลักให้แก่วงตระกูลดังนี้ นี่แหละ ทำในเรื่องการสามัคคีซึ่งกันและกันนั้นนำมาซึ่งความสุข ถ้าบ้านเมืองเรามีความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พัฒนาประเทศชาติของเรา ก็เป็นไปในความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นที่มาแห่งชื่อเสียง เกียรติยศของประเทศชาติ ดังเช่นประเทศไทยของเรานี้ เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาหล่อหลอมจิตใจ ชนทุกหมู่เหล่า นั้น ให้เข้าสู่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกศาสนานั้น สอนให้คนเป็นคนดี ไม่ว่าคริสต์อิสลาม พราหมณ์พุทธ พราหมณ์ซิกอะไรเหล่านี้ ก็ล้วนแต่สอนให้คนเป็นคนดี ไปสู่ความเป็นผู้มีคุณธรรมด้วยกันทั้งนั้น แต่ในศาสนาพุทธของเรา <coughs> สอนให้พ้นไปจากโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในวัน ใกล้จะถึง เทศกาลของการออกพรรษา แล้วในการทอดกฐิน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นบรมพุทธานุญาตของพระพุทธเจ้าเรียกว่ากาลทาน ซึ่งมีเวลาอยู่เดือนหนึ่ง ประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนหรือสาธุชนทั้งหลาย ต่างก็ ขวัญขวายในการที่จะทอดกฐินในที่ต่างๆ ให้เกิด มหาทานหรือว่ากาลทาน ในการกระทำเหล่านี้ อานิสงส์ต่างๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่าง หมดจดแล้ว เพราะแล้ว ในการที่ทำกาลทานนี้ เพราะฉะนั้นเทศกาลทอดกฐิน ทุกคนทุกแห่งก็จะมีการ ทอดกฐินที่วัดโน้นวัดนี้ไม่ว่าวัดหลวงวัดราชอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เราได้ประกอบและกระทำแล้วนี้ มันจะเป็นวัฏฏคามินีติดตัวตามเราข้ามภพข้ามชาติ ทำให้เราเกิดในภพภูมิที่ดี เมื่อเรายังไม่พ้นไปจากโลกนี้ เราก็พยายามสร้างความดี เอาดีใส่ตัวไว้ ดีห้าอย่าง ของ ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้กล่าวสอนกันมาเรื่อยๆ นั่นให้เราคิดดี ให้เราพูดดี ให้เราทำดี แล้วก็คบคนดี แล้วก็ไปสู่สถานที่ดี อย่างนี้ ก็จะทำให้เรานั้น มีคุณธรรม เกิดขึ้นในตัวเราจาก ที่เราได้สำเนียก แล้วก็สำนึก มันสำนึกเกิดขึ้นในจิตว่าเออเราควรจะต้องทำอย่างนี้ เราก็ต้องจัดอย่างนี้ เมื่อมีความสำเนียกสำนึกแล้วก็ระลึก ระลึกถึงสิ่งที่เราเคยกระทำมาแล้ว มันผิดพลาดก็แก้ไขให้มันดี ถ้ามันดีแล้วก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มันดีหลายๆเท่าขึ้นไปอย่างนี้ มันก็ทำให้เกิดผลแก่เรา ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ในเทศกาลออกพรรษา ก็ให้ท่านทั้งหลายจงปวารณาตัวเอง ให้คนอื่นติเตียนเราได้ ให้คนอื่นแนะนำเราได้ แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ เป็นคนที่ยอมรับไม่มีอัตตา แล้วก็ไม่มีมานะ แล้วก็ไม่มีทิฏฐิคือคือความเห็นส่วนตัว ให้คนอื่นเขาตักเตือนเราได้ อย่าดังเช่นพระท่านได้ปวารณากันในวันออกพรรษา ดังนั้นก็ขอฝากไว้กับท่านสาธุชนทั้งหลาย และในที่สุดแห่งการให้กระแสธรรมนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จง บันดาลให้ท่านได้รับแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นประโยชน์อันหาโทษไม่ได้ ก็ขอความปรารถนาเหล่านั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่าน ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ